ตัวนี้นะครับ มันจะมีเรียกว่าที่คาดหัวนะครับ คุณสามารถถอดออกมาได้ แล้วผมจะไม่ใส่หมวกแทนนะครับ ใส่หมวก ใส่หมวกแทน ใส่หมวกคือไง ผมจะเหน็บไว้ที่หมวกนะครับ คลิปไว้ที่หมวก มันจะมีคลิปนี้อยู่ ก็ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่ ใส่คลิปจุดนี้ นี่นะครับ ใส่จุดนี้มา ปุ๊บ เนี่ย คุณสามารถแนบแนบคลิปตรงนี้ได้ เนี่ย คุณก็เห็นว่านี้ คุณก็หมุน อ่า หมุนนะครับ หมุน หมุนได้ แล้วคุณก็เปิดได้ เนี่ย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู อ่าสำหรับไฟฉายนะครับ สามารถติดติดหัวอย่างนี้ได้นะครับ อ่ะ ดูด้านข้าง ดูหน้านะครับ อ่ะ ติดอย่างนี้ ปุ๊บใช่ไหมครับ พอติดปุ๊บคุณสามารถ อ่ะ เลื่อนขึ้น อ่ะ กด เนี่ย เปิดไป มันมางี้ อ่า เห็นไหม นี่นะครับ ลักษณะนี้ นี่ กระพริบปุ๊บ อ่า เปิดปุ่มสอง ปุ่มสอง ปุ่มนี้นะครับ ปุ๊บ เปิดมาปุ๊บ อ่า กดมา นี่ แสงนี้ หมุนปิด อ่า เปิด ปิด เซนเซอร์นะครับ ปุ่มสอง ปุ่ม นี่ ปุ่ม เปิดมา คุณจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เปิด นี่ เห็นไหม นี่ แสงแรง แสงเบา นะครับ นี่ นี่ นะครับ เปิดมาอีกอันนึง เปิดมาปุ๊บ อ่า เห็นไหม ปุ๊บ นี่ เปิดมาปุ๊บ อ่า ปุ๊บ นี่นะครับ เปิดมาปุ๊บ นี่ อีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บ นี่ อีกครั้งหนึ่งอ่า แสงสีแดงนะครับ แสงสีแดง ปุ๊บ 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 อ่า เห็นไหม ปุ๊บ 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 อ่า ปุ๊บ ถ้าปิดก็ปิดอย่างนี้ อ่า กดมาอีกอัน กด นี่กระพริบ ไฟกระพริบนะครับ ไฟ แอล อี ดี กระพริบนะครับ ปุ๊บ ปิด คราวนี้ก็ปิดมาไม่ได้แล้ว มาเปิด นี่นะครับ เปิด อ่า แมนนวลนะครับ ไม่มีออโต้นะครับ เบาแสงความสว่าง นี่นะครับ แสงความสว่าง ความสว่างก็สามารถหมุน อ่า หมุนตรงนี้ได้ เนี่ย ไฟกระพริบ เนี่ย หมุน เนี่ย เนี่ยนะครับ หมุน คุณสามารถหมุน อ่า หมุนลงได้นะครับ หมุนลง สามร้อยหกสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ได้นะครับ นี่ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่นะครับ อ่า ก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ปิด นี่ กระพริบ นะครับ นี่ โอเค ไฟฉายคาดหัว นี่นะครับถ้าเปิดนะครับเปิด ปุ๊บแสงอย่างนี้ ปิดเบาแสงนี่ นี่นะครับ แสงมางี้ปุ๊บ กระพริบ นี่โอเคเดี๋ยวมาทดสอบ
นะครับเดินมา นี่ เดินมาจะส่อง นี่นะครับส่องปิดไฟอ่า เปิดนะครับปิดไฟ เปิด พอเปิดปุ๊บอ่ะเราจะเปลี่ยนสี นะครับ เรียกว่าเปลี่ยนสีปุ๊บอ่าเห็นไหม อยู่ข้างล่างกดเปลี่ยนสี อ่า นี่ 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 นะครับไฟกระพริบ แดงปุ๊บ นี่ เปิดเปลี่ยนสีอ่าเยี่ยมประมาณนี้นะครับ นี่ คุณก็เห็นแสงนะครับเห็นแสงอย่างนี้ นี่เห็นแสงอย่างนี้นะครับอ่า แสงปุ๊บปิด ก็เปิดนี่ ก็เห็นประมาณนี้นะครับ แสงไฟก็สว่าง หมุนขึ้นลงได้นะครับหมุนขึ้นลงได้ นี่ เราจะส่องตามเส้นทางยังไงก็ได้ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค สาธิตประมาณนี้
วันนี้ นี่นะครับถ้าเปิดนะครับเปิด ปุ๊บแสงอย่างนี้ ปิดเบาแสงนี่ นี่นะครับ แสงมางี้ปุ๊บ กระพริบ นี่โอเคเดี๋ยวมาทดสอบในที่มืดนะครับเปิด นี่นะครับ เปิดแสง เปิดนี่ นี่ ความสว่างก็สว่างอยู่นะครับ เนี่ย สว่างอยู่ นะครับโอเค แสงแสงไฟ ก็ถ้าใส่อย่างนี้ปุ๊บ นี่เปิดปิด เปิด นี่ เปิดนะครับแสงสว่าง นี่โอเค